พอได้แปรงสีฟันอันใหม่ <laughs> มาก็อยากใช้เลยใช่ไหมครับ เป็นยังไงครับแปรงดีไหมครับ แปรงดีไหมลูก แปรงข้างในด้วยครับแปรงให้สะอาด ถึงไหม น้องเปรมแปรงไปแล้วรอบหนึ่งนะนี่รอบสองใช่ไหมครับ แปรงข้างในด้วยลูกข้างใน
จะทำอะไรครับ ทำอะไรอยู่อะครับ บอกให้ยิ้มหวานไม่ได้ให้วิ้งให้ยิ้มหวาน จะวิ้งเพื่ออย่าไปวิ้งสาวๆอย่างนี้นะรู้ไหม จะสำเร็จไหมเนี่ย ไหน โอ้โห
君の虜になってしまえばきっと。
ใส่ชุดนี้แล้วต้องตั้งใจเรียนนะครับโอเคสัญญาพ่อนะ นี่และห้ามแกล้งเพื่อน เราต้องเป็น คนดีในของห้องเรียนโอเค โอเคไหมครับ เฮ้ย ชุดนี้แหละจะทำให้เขารู้ว่าหนูเป็นผู้ชาย เพราะทุกคนจะเข้าใจว่าเป็นผู้หญิงแน่นอน เท่มากเลยเปรม
เข้าตรงไหนเนี่ย
อะไรครับ
เข้าตรงไหน
เข้าตรงไหนจะไปไหนครับยังไม่ให้เรียนวันนี้นี่มาซื้อเสื้อผ้าเฉยๆจะเรียนแล้วเหรอ
ไม่ได้ถ่ายรูป
แค่ถ่ายรูปใช่ครับ
แต่ไม่ถ่าย
นี่ไงพ่อถ่ายอยู่นี่ไง
ไหนไหน
อากาศดีมากเลย
ปากินอาหารไม่ถึงกินขนมปังเป็นเหรอ
อ้าวกินเป็นสิทุกทีเราให้เราก็ให้ขนมปังกับอาหารเม็ดนะ
เขากินเยอะ ได้นะเดี๋ยวเขาตัวอ้วน
ใช่
ไอ้มันบินออกไป เยอะเลย เอ้ย
รอด้วยครับ
จ๋า
โอ้มาปล่อยปลาตรงนี้ดีมากเลย
จ๋า
ครับ
มาดูตรงนี้ อันนี้ไอ้ใหญ่กับพ่อไง
คืออะไรอะลูก
เม็ดของเขาที่ปลากินได้ ที่อันนี้ใหญ่กระป๋องใหญ่มาก อันนี้ปลากระดุกกระจิกอยู่ในน้ำ ออกว่ามันมีอาหารเยอะตรงไหน มีอาหาร
เขาลงอาหารจากเปรมอยู่แน่ๆเลยเนี่ย
นี่ ขอแกะหยิบไหม เขากินคนใหญ่เลย ไอ้ละนะ อย่าแย่งแอนดี้ แล้ว ถุงใหญ่ก็น้อย
เปรม น้องเปรมครับ ว่างไปไกลๆเลย
หนึ่งสอง
ไกลเลยนะ
ไม่แยกอังกฤษนะเพราะว่าเป็นโดน ข้างหลังกับข้างหน้า
โหตัวนั้นตัวใหญ่เหมือนกันนะ ตัวสีน้ำตาลนั้นตัวเบ้อเริ่มเลยเนาะ
เปรมชอบตัวแรกนี่ใช่ไหมครับ เอาตัวนี้ตัวสีขาวตัวข้างหน้านี่สุดเลยใช่ป่ะ
ตัวที่นอนอยู่เหรอครับ
โอเคงั้นเอาตัวนี้เลย
แล้วที่ควายล่ะครับนั่นน่ะที่มีควายตัวนึงเดินไปแล้วพร้อมออก
โอเคได้หนูเลือก
เอาตัวนั้นเลยค่ะตัวที่จะออก
โอเคสองตัวนี้นะ
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ มายังพันติวิสุงวิสุงดาคณตายาปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมายังพันติวิสุงวิสุงดาคณตายา
นี่คือเป็นอะไรครับ เป็นอะไรครับ
ไม่บางที
อ่ะถามปางก่อนตั้งใจไหม ก็คือน้องจะมาแกล้งก็เลยดิ้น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 ใช่ไหม มันเลยอุบิเหตุไปโดนปากน้องไหนขอดูปากหน่อย เลือดนิดหน่อยเจ็บไหมครับแต่เปรมเก่งมากเปรมไม่ร้องไห้เลยนะเป
ก็หนูตกบันได
รมเดินลงมาเฉยๆส่วนอีกคนนึงผู้ที่ทำเขาเป็นไง
ตกบันไดสามขั้นตกบันไดสามขั้น
ตกบันได3ขั้นเลย
<laughs>
ตายแล้ว ผู้ที่โดนทำและผู้ที่ทำเขาเจ็บทั้งคู่ แต่ไอ้ตกบันไดนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับน้องเลย เดินลงมาเฉยๆแล้วร่วงเลย เหรอ โอ้ยเดินดีๆดีลูก
พี่ครับทำไมน้ำแข็งมันไหลล่ะ
มันเริ่มละลายแล้วครับแต่ไม่เป็นไรมันยังมีอยู่ครับแปะ
แต่ของหนูเหลือเยอะเลย
แปะไปก่อนครับเปรมเพราะของเปรมแผลนิดเดียวที่ปากของพี่ปางที่เท้าไงพ่อเลยใส่เยอะกว่าโอเค โอเคอ่ะประคบน้ำแข็งกันไปก่อนนะแล้วแต่ก็ดีนะไม่ทะเลาะกันก็ดี
เย็นอ่ะ
ก็ยังมานั่งกันอยู่ดี
เราจะทำให้คุณเป็นที่แจกให้ทุกคนก็ติดตามกันได้เลย กดไลค์ด้วยใจกด subscribe ด้วยความรักครอบครัวที่น่ารักของเรา น้อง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 